ผมพยายามที่จะเอา เทคนิคการปลูกทุเรียนนะครับ ไปปลูกไว้ที่บ้านใกล้ๆนะครับจากสวนใหญ่นี่นะครับ ให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันดูต้นนี้นะครับ อันนี้ผมก็ปลูกไว้หน้าบ้าน อันนี้ทุเรียนต้นคู่
สุดาฟาร์ม ปลูกทุเรียนให้คนดูเลี้ยงปลาให้คนเห็นสุดยอด
ครับสวัสดีครับช่อง YouTube สุดาฟาร์มพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเราใช้กาก จากการหมักนะครับหน่อกล้วยเราเอาไประเบิดดินด้วยกัน นะครับ ระเบิดดินให้ทุเรียนเพราะว่า เป็นดินที่แข็งมากนะครับพี่น้อง คอยดูว่าผมใส่แบบนี้นะครับไม่เกินหนึ่งปี นะครับเดี๋ยวไส้เดือนจะมาอยู่นะครับพี่น้อง ผมเคยลองใช้แล้วได้ผลจริงๆนะครับผมนำเสนอให้พี่น้อง ที่ติดตาม นะครับพอดีผมเอา น้ำหมักชีวภาพนะครับ ไปใส่ลงในนานะครับพอดีถังหนึ่ง น้ำมันหมด โดยปกติแล้วหนึ่งถังเนี่ยใช้ได้สองครั้งนะครับเมื่อน้ำหมดเราก็ผสมด้วยกากน้ำตาลหนึ่งกิโลใส่แล้วก็น้ำตาม ก็ใช้ได้ดีอีกนะครับแต่อันนี้ผม เอาไปใช้ในการระเบิด ดินนะครับ ให้ทุเรียนก่อนนะครับเดี๋ยวพี่น้องว่าเราเอาเศษ น้ำหมักนะครับ ไปทำแบบไหนนะครับพี่น้องไปดูด้วยกันนะครับ นี่แหละครับน้ำหมัก เศษน้ำหมักนะครับพี่น้อง นี่นะครับสวนกล้วยของเรา เราก็ แซมไปด้วยต้นทุเรียนนะครับยี่สิบต้นนะครับ ก็ยาวเป็นแถวนะครับประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะครับ รอบสระนะครับพี่น้อง ดูได้นะครับ คิดว่าประมาณสิ้นปีนี้ก็คงจะแน่นนะครับ นี่แหละครับพี่น้องดูทุเรียนสวย ผมปลูกอิงแบบธรรมชาตินะครับอิงแบบธรรมชาติ พี่น้องดูนะครับ นี่นี่นี่นะครับพี่น้องต้นนี้เขาไม่เคยแตกยอดเลยนะครับ ต้นนี้เขาไม่เคยแตกยอดแต่พี่น้องดูนะครับ ผมใช้ฮอร์โมนที่ผลิตเองนะครับ ทั้งยอด ทั้งใบแตกออกมานะครับพี่น้อง ก็แปลกนะครับเวลาฉีดไปใบแก่ๆเขาจะร่วงแล้วก็ใบใหม่แตกยอดมานะครับ แต่เดี๋ยววันนี้เรามาดูการระเบิดดินให้เขาก่อน นี่แหละครับเราระเบิดดินให้ทุเรียน นะครับ เราขุดหลุมห่างๆนะครับประมาณหนึ่งเมตรสองเมตรหรือตรงไหนที่ว่าง เราขุดเลยนะครับมีแต่หลุมเทกากน้ำหมักทางนั้นนะครับเป็นแถว นะครับ นี่นะครับไม่ต้องหลุมใหญ่หลุมขนาดนี้ แล้วก็เท กากน้ำหมักลงไปนะครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวสักครู่เขาก็ซึมนะครับ นี่แหละครับ เอาเมื่อเขาซึมหมดเราเราก็เอาดินมาใส่คืน นะครับ ใส่คืนทุกหลุม นะครับแล้วก็เหยียบให้เสมอนะครับเพราะว่าเรา สะดวกต่อการตัดหญ้านะครับเวลามีหญ้าขึ้นก็ตัด นี่แหละครับ คือเราขุดหลุม ฝังตัวนี้ไม่ต้องให้มีผลกระทบต่อต้นทุเรียนนะครับแล้วก็ต้นอื่นๆด้วย หาว่าขุดไปโดนรากหรือใกล้ลำต้นเกินไปไม่ดีนะครับเพราะว่า เขาเป็นหัวเชื้อนะครับ เศษ น้ำหมักก็เป็นหัวเชื้อนะครับหัวเชื้อสดๆเลยแหละครับ นี่แหละครับแล้วก็เหยียบให้เสมอ นี่แหละครับเขาซึมเร็วมากนะครับซึมเร็วมากอันนี้เทตะกี้เอง นี่แหละครับระเบิด พอดีฝนมาเมื่อคืนก็เลยขุดง่ายหน่อยปกติจะแข็งมาก ยิ่งฝนมาเขาก็ซึมลงเร็ว ไม่เหลือนะครับพี่น้องดินแข็งขนาดไหนทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเศษถังน้ำหมักเยอะด้วยนะครับ อย่าทิ้งนะครับ ไปทิ้งจุดใดจุดหนึ่งทำให้ ดินเรา มีปัญหา ก็ทยอยถมอย่างนี้แหละครับดี นะครับ นี่แหละครับ ก็ดูทุเรียนเรานะครับ ใบเขียวสวย วันนี้ผมก็จะฉีดแมลงนะครับ ด้วย น้ำขิงน้ำข่า ก็จากช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ มีเรื่องราวดีๆก็จะนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกัน นะครับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับมาระเบิดดินให้ทุเรียนด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ